เราใช้กล้องกับเลนส์นะครับ อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยไปสักระยะหนึ่งในแต่ละวันเนี่ยมันก็จะเริ่มเลอะๆเปรอะๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมีการทำความสะอาดระหว่างการใช้งาน แล้วก็มีการทำความสะอาดหลังจากที่เราใช้งานมันเสร็จแล้วที่บ้านนะครับ การทำความสะอาดอุปกรณ์เนี่ยเริ่มจากการล้างมือให้สะอาดก่อนนะครับ ยิ่งแบบไปกินไก่ย่างส้มตำมานี่ต้องยิ่งล้างมือก่อนเลยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยค่อยมาทำความสะอาดตัวกล้องกับเลนส์อีกทีหนึ่ง ให้เราเอาแปรงปัดฝุ่นปัดตัวกล้องกับตัวเลนส์ก่อน ถ้าตัวบอดี้กล้องกับเลนส์เนี่ยมีคราบมัน คราบเกลือ คราบเหงื่อ แบบไปลุยทะเล ลุยทราย ลุยฝุ่นมาเนี่ย ให้เราเอาผ้าไมโครไฟเบอร์สำหรับเช็ดรถหรือเช็ดครัวเช็ดพื้นพวกนี้นะครับ ชุบน้ำใส่น้ำยาล้างจานนิดนึงนะครับ แล้วก็เช็ดภายนอกของกล้องกับเลนส์เนี่ยให้สะอาด เช็ดเฉพาะตัวบอดี้นะครับ เปลือกภายนอก ถ้าเลนส์มีฟิลเตอร์ใส่ตลอดนะครับ มันก็จะไม่สกปรกที่ชิ้นเลนส์ด้านหน้า แต่จะสกปรกที่ฟิลเตอร์นะครับ ก็ทำความสะอาดเฉพาะฟิลเตอร์พอ เอาแปรงปัดฝุ่นเนี่ยปัดเบาๆให้พวกฝุ่นแข็งออกให้หมดก่อน จากนั้นเอาลูกยางเป่าลมไล่ในแนวทะแยงอีกที ถ้าหน้าเลนส์สกปรกมากนะครับ มีคราบน้ำ คราบน้ำมัน ลายนิ้วมืออย่างเขลอะเนี่ย ให้เราเอากระดาษทิชชู่นะครับ ชุบน้ำผสมน้ำยาล้างจานนิดนึงนะครับ เช็ดวนเป็นก้นหอยเบาๆ เสร็จแล้วเอาผ้าไมโครไฟเบอร์สำหรับเช็ดเลนส์เนี่ย เช็ดเลนส์ให้แห้งอีกทีนะครับ แล้วก็เป่าฝุ่นไล่ลมอีกครั้ง ส่วนท้ายเลนส์นะครับ ใช้ลูกยางเป่าลมเป่าเท่านั้นก็พอ วางทิ้งไว้สักพักให้ความชื้นมันระเหยออกไปให้เลนส์แห้งซะก่อน ชิ้นส่วนที่เป็นแก้วนะครับ เช่นจอ LCD ช่องมองภาพเนี่ย เราสามารถใช้น้ำผสมน้ำยาล้างจานนิดหนึ่งนะครับทำความสะอาดได้ ตัวเซ็นเซอร์นะครับ ใช้ลูกยางเป่าลมเท่านั้น อย่าใช้อย่างอื่นไปเช็ดทำความสะอาดโดยเด็ดขาดนะครับ แล้วก็การทำความสะอาดเนี่ยควรทำโดยช่างผู้ชำนาญนะครับ พอทุกอย่างแห้งดีก็ปิดฝาครอบเลนส์ใส่เก็บเข้ากระเป๋า บางคนอาจจะสงสัยเฮ้ยเอาน้ำยาล้างจานไปเช็ดเลนส์มันไม่ทำให้เลนส์พังหรอนะครับ จริงๆถ้าเราใช้แบบความเข้มข้นต่ำนะครับ อันหนึ่งแล้วก็ใช้อย่างถูกวิธีไม่ได้มีปัญหาอะไร อย่างแว่นตาเนี่ยครับเราล้างวันหนึ่งเนี่ยหลายรอบมาก ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเลอะเหงื่อเลอะคราบไขมันเลอะนู่นนี่นั่น เราก็ต้องใช้น้ำยาล้างจานนะครับในการทำความสะอาดวันละหลายรอบมากนะ ซึ่งมันก็ไม่ได้มีผลทำให้เลนส์พังหรือ coating เสียหายนะครับ ก็ทำให้ถูกวิธีเท่านั้นเองไม่ต้องเป็นห่วงครับ ส่วนการทำความสะอาดในระหว่างวันนะครับ ส่วนใหญ่เราก็จะแค่แบบเอา blower เป่าไล่ฝุ่นที่หน้าเลนส์หรือเอาไมโครไฟเบอร์เช็ดหน้าเลนส์อะไรเงี้ยเป็นส่วนใหญ่นะครับ อีกอันนึงที่เราทำความสะอาดบ่อยมากทั้งวันก็คือจอ LCD ด้านหลังนะครับ ก็เอาผ้าไมโครไฟเบอร์แบบ เช็ดๆนะครับ มันก็จะสะอาดแล้ว